แลเรื่องของข่าวท่องเที่ยวกันบ้างน้องยอม
ค่ะ
นี่สวยงามนะเกาะเหลาลาดิงเกาะเล็กๆลับๆอยู่ที่จังหวัดกระบี่เลย
อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวขนานนามว่าเกาะสวรรค์ครับโอ้นี่อยู่ตรงไหนลาวไม่เคยไปที
อืม ค่ะ
นะครับเอาช่วงวันหยุดที่ผ่านมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับหน้าภูมิภาคภาคใต้รวมกับททท.กระบี่และสายการบินนกแอร์นะครับจัดกิจกรรมแฟมทิปนะครับ นำคณะสื่อมวลชนรวมเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อทำสื่อประชาสัมพันธ์นะครับสร้างการรับรู้ในการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่และนำลงเรือสำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ อุทยานแห่งชาติฐานบกธรณีที่อ่าวลึกและเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวในเกาะเหลาลาดิงนะครับนะหรือเขาเรียกพาราไดซ์ไอแลนด์แหละซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะอ้องอุทยานแห่งชาติฐานบกข้อธรณี
อืม
เกาะเล็กๆนะครับที่ยังคงมีธรรมชาติเนี่ยมันโอ้โหสวยนะอ๋อเคยไปแล้วนะครับ
ค่ะ
มีพื้นที่เวิงอ้าวมีหาดทรายเล็กๆมีนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำด้วยพี่ปากเกรงเคยไปเลยตรงนี้
อืม อ่ะตรงนี้เคยไปแล้วใช่ไหมอ่ะให้เขาว่าบนเกาะเนี่ยก็จะมีต้นพร้าวอยู่ไล่ตอนที่ว่าลำต้นสูงนะคะประกอบกับชายหาดน้ำทะเลแล้วก็ภูเขากลายเป็น location ที่สวยงามแล้วก็เป็นจุดเช็คอินที่ทุกคนต้องห้ามพลาดบนเกาะเลยค่ะ
อืม
ขณะที่บนภูเขาก็จะมีโพรงทำหินปูนสวยๆนัดเนียนแมทนะคะ
อืม
แต่เดิมเขาบอกว่าเกาะเนี่ยเป็นเกาะสัมปทานเก็บรังนก EN แต่ว่าปัจจุบันได้ตัดออกจากบัญชีเกาะรังนกไปแล้วค่ะทางอุทยานก็เลยมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาชมความงามซึ่งก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ เขาขนานนามเกาะนี้นะเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะพาราไดซ์นะคะหรือว่าพาราไดซ์ไอแลนด์นี่แหละค่ะการเดินทางมาที่เกาะเล่าลาดิงนั้นค่ะก็สามารถซื้อแพ็กเกจท่องเที่ยวแบบ one day tour หรือว่าจะเช่าเรือหัวโทงแบบเหมาลำก็ได้นะคะนั่งมาจากอ่าวนางหรือว่าหาดนพรัตน์ธาราหรือว่าน่องทะเลใช้เวลาประมาณ
อืม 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 ครับ
45 นาทีเท่านั้นค่ะก็จะถึงแล้วนะคะ ก็สามารถเที่ยวชมได้ทางเกาะเล่าลาดิงเกาะฮองและก็เกาะพักเบียนั่นเอง
อืมอุ้ยน้ำทะเล
นี่เขาว่าเป็นเกาะลับๆโอ้เกาะน้ำทะเลซี่สวยนะ
สีครามเลยนะโอ้สวยมากๆเลยนะครับเอาทีนี้ถ้าไปนิดก็เป็นเกาะห้องนะเกาะห้องนึงก็จะมี
อืม ใช่
จุดชมวิวมีบันไดให้ขึ้นไปชมวิวด้วยนะ
ค่ะ ไปเที่ยวกระบี่กันได้นะคะ
อืม เที่ยวเลย